อันนี้เป็นเทคนิคนะจ๊ะใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อน มันจะได้ร่อนออกจากเตา มันจะได้ทำง่ายๆ
อ๋อ เททีแรกนี่ไม่ให้น้ำมันร้อน
ใช่ครับ มันจะได้ไม่ติดชิ้นละ5 บาทนะครับผมมันจะได้ไม่ติดเตาครับผม มันจะได้ร่อนจะได้กรอบ แล้วก็ใส่ไข่ตามลงไป แล้วก็ตีดเตาทีนี้
นี่ถ้าใส่หมูสับเป็นไข่เจียวหมูสับเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ
ขอบคุณครับสักครู่นะครับผม100ครับ
้ โห
5 บาท5 บาทนะครับ10 ชิ้นฟรี 1ชิ้นเลยจ้า
ไม่ทันนะไม่ทัน ทะเลครกนรกแตก
นะครับ
นี่เหมือนขนมครกเหมือนขนมครก
ขอบพระคุณครับ
แต่เป็น เหมือนหอยทอดด้วย 2 in 1 นะ
จ้าฟิวหอยทอดจ้าแต่ไม่เหมือนหอยทอดนะจ้า
feel หอยทอดแต่ไม่เหมือนหอยทอดนี่นะมาถึงก็หยิบคีบแบบนี้เลยนะชิ้นละ5 บาท5 บาท
ขอบพระคุณครับ10 ชิ้นฟรี1ชิ้นเลยจ้า
10ฟรี 1นะครับนั่น เดี๋ยวเราไปดู ดูเขาทำนู่น ยังว่างอีก2เตาเขาทำไม่ทันไม่ใช่ว่างนะเขาทำไม่ทัน
ขอบพระคุณครับ
ผมอยู่ที่ตลาด 700 ไร่นะครับ
ทำไม่ทันไม่ใช่ว่าขายดีนะจ๊ะช้าจ้า
เอาที่เห็นนี่ไม่ทันน่ะนึกว่าขายดีเปล่าเพราะค้าทำช้าปะโถ
ช้า
เราก็นึกว่าขายดีไหนได้อ๋อเพราะค้าทำช้าเนาะ
ขอบพระคุณครับ มีแบงค์ย่อยปะครับผม ไม่มีนะ ไม่เป็นไรจ้า เหมือนกัน ครับผม
ลงไปก่อนนี่น้ำมัน
ใช่ครับผม
สาดลงไปอย่างนั้นเลยนะ
สาดเลยครับสาดเลย ยิ่งเยอะยิ่งกรอบนะครับ
ต้องใส่ตอนเคล็ดลับต้องใส่ตอนอะไรนะยังไม่ร้อน
ตอนกระทะไม่ร้อนครับ เวลา มันสุกมันจะได้ร่อนจะได้ไม่ติดกระทะ
ไม่ติดกระทะเนาะ
พอมันติดกระทะมันจะทำให้งานเราชะงัก มันไม่เดิน
ว่างแล้วนะมาเลย
5 บาท5 บาทเลยครับ อร่อยนะครับ5 บาท5 บาทเลยจ้า10 ชิ้นฟรี1ชิ้นเลยจ้าหยิบเองได้เลยครับ
ลูกค้ามาก็หยิบคีบเลยนะครับนี่ไม่ได้หยุดเลยนะ พ่อค้าทำไม่ทันเลยนะแบบนี้เลย ทะเลครกนรกแตก
จ้า
มีหอย มีปลาหมึก มีปูอัดมีกุ้งมีเบคอน
กุ้งปลาหมึกปูอัดหอยแฮมไส้กรอกเลย
นั่น5 บาท5 บาทกันไปเลยนะครับแบบนี้เลย
ครับผม10 ชิ้นฟรี1ชิ้นเลยกล่องที่2ฟรี2ชิ้นเลยครับผม กล่องที่3ฟรี3ชิ้นเลย
แล้วกล่องแรก
กล่องแรกฟรี1ชิ้นครับ
กล่อง <laughs>
กล่องแรกฟรี1ชิ้นกล่องที่2ฟรี2ชิ้น กล่องที่3ฟรี3ชิ้น ถ้าจะซื้อ4กล่องยกไปทั้งถาดได้เลยครับ
เกรงใจคนข้างหลังมั้งเนาะ
10ฟรี1เลยครับผมเรียกเลย ครูนะคะ
ไม่ทันเลยนะคนเดียวนะครับ
จ้า
ไหนจะต้องทำขึ้นนะครับไหนจะต้องขายลูกค้านะโอเค
50 ครับ ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณครับ5 บาท5 บาทเลยครับ หอยครับนี่หอยนะครับ
ไปแล้วสั่งไปแล้วเยอะโอ้ลงกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้า จ้า
ไส้กรอก
ไส้กรอกครับ10 ชิ้นฟรี1 ชิ้นเลยครับผม
โอ้ไม่ต้องนับเลยใช่ไหมเนี่ยหยิบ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 
ใส่เบ้าละ2-3 ตัวนะครับ ไม่ต้องนับครับผมโลกพ่อค้าไม่นับนะหยิบเกินก็ได้
ไม่ใช่เนี่ยพ่อค้าเนี่ยไม่ต้องนับเลย
ไม่นับครับผม
ไม่ใช่หลุมละตัวเปล่า
หลุมละ2-3 ตัวครับผมตัวเล็กตัวใหญ่
โอ้โหนี่ เป็นยังไงแล้วพ่อค้าบอกลูกค้าก็ไม่ต้องนับนะหยิบไปเลย
ใช่ไม่ต้องนับครับหยิบให้ครบนะพ่อค้าชั่งน้ำหนักเอา
กล่อง แรกแถมหนึ่ง
กล่อง2แถม2
กล่องที่สามแถมสาม
ครับผมกล่องที่4ยกไปทั้งถาดได้เลย
นาน ทุกวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับพิกัดอยู่ซอยที่4ตลาด 700ไร่
ตอนที่4 ครับ
แบบนี้เลย